สวัสดีครับ เราก็อยู่ในเกม Jurassic World The Game กันอีกครั้งนะสำหรับวันนี้มีบอสเข้ามานะ เป็นบอสครึ่งบกครึ่งน้ำเดี๋ยวเราไปดูกันนะครับ ตัวนี้พี่ยังไม่มีอนุสาวรีย์เลย นี่ก็คือเจ้า Salamander 16 นะครับ ถ้าเข้าร่วมช่วงนี้นะครับ แล้วก็เก็บคะแนนทั่วทั้งโลกถึงก็จะได้อนุสาวรีย์เจ้าตัวนี้มาประดับในสวนนะครับ โอเค ครั้งที่แล้วเจ้าเป็นเจ้าคาเคนน่ะ ไม่ได้เนาะตีกันทั้งโลกคะแนนไม่ถึงเนาะ โอเค ครั้งนี้เราก็เข้าร่วมหน่อยละกันนะครับ โอเคมันครึ่งบกครึ่งน้ำใช่ไหมเราก็ต้องเอาพวกนกลงสนาม เอานกพวกไหนดี นก โอเค นกนี่ แถวนี้3ตัวนี้ตึง ปึ้ง ตัวนี้ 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 โอเค ก็แค่เข้าร่วมพอนะครับ ก็จะได้อนุสาวรีย์เนาะ ก็ไม่ได้จริงจังอะไรมาก โอเค ต้องการอนุสาวรีย์มาประดับสวนแค่นั้น เราก็ ชาร์จก่อน แต่ถ้าใครต้องการพวก DNA ม่วงอ่ะ มาตีบอสตาม ทำตามเงื่อนไขเขาอ่ะ ก็จะได้ DNA ม่วงเยอะพอสมควรเลยนะ แล้วก็ชาร์จต่อไป ตอนนี้ บอสมี3แต้ม จะตีไหม ไม่ทำอะไรนะ เราก็ชาร์จ4โจมตี2ไป เข้าแต้มหนึ่ง โอเค ขอตอดหน่อย ตอดหน่อย ตอนนี้บอสสะสมมาถึง5แต้มแล้ว แล้วบอสจะตี5เลยนะครับ โอ้โห เล่นเราล่วงก่อนเลย โอเค ตัวที่2 ลงสนามยังคงชนะทางเขาอยู่นะ เพราะเราจัดนกลงมา3ตัวเลย มี8แต้ม เราก็จัด ต้องตีกี่แต้มเนี่ย ต้องตีถึง6แต้มนะ ไป ปัง ไปนอนก่อนเลเวล1 แล้วก็ฟื้นขึ้นมา เป็นเลเวล2นะ ตีไหม โจมตีเรา2แต้มนะครับ ปัง ยังไม่เป็นไร โอเค เราก็ ชาร์จ4 โจมตี2ไป ขอ ตอดนิดนึง ขอตอดนิดนึง โอเค ตอนนี้บอสมี6แต้ม จะตีหมดไหม ตีแค่3 เหมือนรู้ ปัง นอนเลยเรา เฮ้ย บอสมันขี้โกงป่ะเนี่ย ตีแค่3แต้ม เหมือนรู้ว่าเราไปชาร์จ โอเค ตอนนี้เรามี8แต้มแล้ว ตี ตี8ไปเลยแล้วกัน ปัง ไป เข้า6แต้มนะ ไปนอนนะ เจ้าบอส ฟาบ ปับ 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 เรียบร้อย โอเคครับ ไปนอน มา ตอนนี้บอสก็เวล3แล้วนะ ตื่นขึ้นมาก็คงจะตบเรานอนเลย ไป มันสะสมมา5แต้มแล้ว โอ้โห มันโจมตี5เลย ฟับ ปัง เรียบร้อยเลย เราไปนอน โอเคครับ ก็จบไปนะ เก็บได้2เลเวลนะครับ ตอนนี้มาเลเวล3 เก็บสะสมเนี่ย จะได้ DNA ม่วงเยอะพอสมควรเลยนะ ได้เต็มๆอ่ะ ปรึ๊บ ยังได้อยู่นะครับ ยังได้อีก และก็ยังได้อีก โอเค เงื่อนไขก็ตามนี้นะครับ ทำตามเงื่อนไขก็จะได้ DNA ม่วงตามที่เขากำหนดนะครับ โอเค เดี๋ยวเราไปต่อกันอีกรอบ น่าจะ โอเค อีกรอบแล้วกันนะครับ เพราะว่าวันนี้ก็มีหลีกเข้ามาด้วยนะ เจ้าเมกาโลซอรัสนะ หลีก ก็ไม่รู้เหมือนกันว่าจะเอาหลีกซ้ำกับ Clash of Titan มาทำไม พี่ก็ปลดล็อกไปแล้วเนาะ ก็ไม่เป็นไรก็เข้าร่วมเฉยๆแล้วกันนะครับ ถ้าได้ก็โอเค ถ้าไม่ได้ก็ไม่เป็นไรเนาะ แต่ก็ปลดล็อกตัวไปแล้ว มาจัดตัวลงดีกว่า เอากินพืชไม่แพ้ทางนี่แหละ แล้วก็ ครึ่งบกครึ่งน้ำนกไป อันนี้คือภารกิจสะสม แต้มชาร์จไปให้ตัวสุดท้ายของพี่เลยนะ แล้วก็ ชาร์จก่อน บอสตอนนี้มี2แต้ม ไม่ทำอะไรเยี่ยม โอเค แล้วก็สะสมไปเรื่อยเลย ตัวนี้ลงมาเพื่อสังเวยชีวิตอยู่แล้ว เจ้าซูเปอร์ซอรัสนะ เพิ่งรีวิว level max ไป โอเค มา เราก็ ชาร์จ4โจมตี2ไป เข้า1แต้ม ขอตอดนิดนึง โอ้โห นิดเดียวจริง ตอนนี้ บอสมี5แต้มแล้ว ไม่ทำอะไรอีก แล้วก็ชาร์จ4โจมตี4ไป เข้าแต้มเดียวได้ตอดทีละ1ทีละ1ตอนนี้บอสมี6แต้มแล้ว ตีไหม ตีมา5อีก เหมือนรู้ ฉลาดไปไหนเนี่ย มันเหลือ1แต้มไว้ทำไม โอเค ตอนนี้เราสะสมมาถึง8แล้วนะครับ เราก็ จัดเลยไหม เหลือ1แต้ม เปลี่ยนนกดีกว่า แล้วก็ตีเผื่อ โอเค แล้วที่เหลือชาร์จไป เข้า5แต้มอย่างนี้ก็ เรียบร้อยนะครับ เพราะตีเผื่อมาแล้ว ฟื้นขึ้นมากลายเป็นเลเวล4มี4แต้ม ตีไหม โจมตีมา3เอาโจมตีกักๆอย่างนี้ เดี๋ยวเราขอ เปลี่ยนตัว เพื่อมาสะสมแต้มชาร์จให้นกนะ ไป 4แต้ม ตอนนี้บอสมี5แต้มแล้ว 5แต้ม มันโจมตี4กักอีกแล้ว ปัง นอน โอเค บอสลง นกเราลงมา มี8แต้ม จัดหมดเลยไป ตีกี่แต้มเนี่ย 7แต้ม แล้วเราจะไปชาร์จทำไมนะ ยังไงตัวนี้ก็ต้อง นอนอยู่แล้ว ไม่เป็นไร โอเค ชนะไปนะครับ เลเวล 4 ฟื้นขึ้นมากลายเป็นเลเวล 5 แล้วก็คงจะตบเรานอน มา 4แต้ม ใส่แบบเต็มเต็ม โอเค ปัง นอนเลย โอเคครับ ก็ ตีมาจนถึงเลเวล 5 เนาะ สำหรับคลิปนี้ก็น่าจะตีเพียงเท่านี้พอ เดี๋ยวเราไปรับ DNA ม่วงก่อนดีกว่า ถึงไหม ได้อยู่ ปึ๊บ โอเค 750 โอเคครับ เดี๋ยวว่างๆพี่ก็จะเข้ามาตีนะ แต่คงไม่ได้อัดคลิปนะครับ โอเค ถ้าน้องๆใครว่างก็เข้ามาตีช่วงนี้นะ คะแนนมันสะสมก็ยังไม่ถึงนะ โอเคครับ รับของรางวัล ปึ๊บ เฮ้ย ใกล้ได้ DNA ม่วง เอ้ย DNA แดงแล้ว โอเค มีอะไรอีกไหม โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ไว้เพียงเท่านี้นะครับ ถ้าชอบยังไงก็กดถูกใจ กดติดตาม กดแชร์ และอย่าลืมเข้ามาตีนะครับ เดี๋ยวคะแนนมันถึงแล้วจะเข้ามาร่วมแล้วมันจะไม่ได้เนาะ โอเคครับ สำหรับคลิปนี้ก็ขอตัวลาไปก่อนแล้วครับ บ๊ายบาย สวัสดีครับ